รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อสังหาในเครือชีวากรุ๊ป โรงพยาบาลนวมินทร์
โรงแรม คอนโด รีสอร์ท อพาร์ตเมนต์ บ้านจัดสรร โฮสเทล ในคอนเซปต์อากาลิโกไฮโซ low cost ในเครือชีวาบุรี
สวัสดีครับแฟนๆชาวคนรักบ้านครับพบกับผมอาจารย์เชี่ยวนะครับเป็นประจำทุกวันเสาร์สบายๆครับ เสียงจักจั่นเรไรร้องระงมเลยครับในสวน นันทอุทยานของผมที่สลาลมนะครับ สวนนี้เป็นสวนที่ จริงๆแล้วเราเพิ่งเนรมิตขึ้นมาครับเมื่อปีที่แล้วเองครับ ผมยังจำภาพตอนที่ผมมาตอนแรกๆสวนนี้ก็ยังเป็นพื้นที่โล่งๆครับ เราทำสระว่ายน้ำ จัดสวนนะครับเนี่ยสวยจังสวยจังเลยครับพลูด่างนะครับ ถ้าอยู่กรุงเทพก็คงต้นแค่นี้ครับแต่อยู่ที่นี่ดูต้นนะครับ สวยมากนะครับเราจัดสวนเรา เราปลูกต้นไม้นะครับเป็นสวนสไตล์อังกฤษครับ ที่ ใช้ไม้พันธุ์ไทยนะครับ มี พันธุ์ไม้ท้องถิ่นนะครับมีมะลินะครับมี กระดังงามีตะไคร้มี ทุกอย่างครับเป็นสวนแบบ Secret Garden อยู่อังกฤษครับ วันนี้สาระรู้คนรักบ้านเนี่ยผมจะพาแฟนๆเนี่ย ไปเยี่ยมชม ระบบนิเวศของ ของชีวาครับชีวาเรามีระบบนิเวศทั้งหมดหกอย่างครับ อย่างที่หนึ่งก็คือเรามีคอนโดมิเนียมนะครับ ที่ว่าชีวาแซงจูรี่ซึ่งเป็นคอนโดมิเนียมมีทั้งขายขาดและการลงทุนครับ ในส่วนที่สองครับอยู่ดีแล้วก็เรากินดีด้วยเรามีชีวาออร์แกนิก้าครับเป็นสวนผักออร์แกนิก ขนาดเก้าไร่ครับ เราปลูกทุกอย่างที่เราทานได้แล้วเราทานที่ปลูกได้ครับเราปลูกแม้กระทั่งข้าวเรามีโรงสีข้าวครับเรามีพี่แก่ลมดีพี่แก่ลมดีครับพี่มาลมดี โรงที่สามก็คืออายุรเวชนะครับเป็น ชีวเวชคือศูนย์วิทยาศาสตร์ฟื้นฟูวัยและชะลอวัยมีทั้งแพทย์แผนปัจจุบันและแพทย์แผนไทยนะครับ ที่สี่ซึ่งจะเสร็จอีก ไม่กี่เดือนนะครับผมเรียกว่าชีวาคันทรีคลับ ชีวาคันทรีคลับนี่เป็น โรงแรม boutique hotel เล็กๆนะครับน่ารักๆนะครับ ตั้งอยู่ใจกลางของ complex นี้ครับหมายความว่า ท่านตื่นขึ้นมาตีสามตีสี่ครับเหงาๆก็มันจิบน้ำชาร้อนๆกาแฟร้อนๆได้นะครับเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง ส่วนระบบที่ห้าครับ ก็คือชีวาปยวีซึ่งเป็นรีสอร์ทครับมีทั้งสไตล์ cottage แล้วก็ terrace นะครับ ส่วนระบบนิเวศสุดท้ายนะครับที่ผมภูมิใจเป็นอย่างยิ่งเลยชีวาเลเจนด์นะครับ ผมมาทุกครั้งก็จะมาตรวจความคืบหน้าของชีวาเลเจนด์นะครับเห็นความก้าวหน้าอย่างมีนัยสำคัญครับ ชีวาเลเจนด์จะเป็นที่ที่เก็บอดีตนะครับ เก็บตำนาน เก็บวันวานที่หวานชื่นอยู่ครับ ภายใต้แนวคิดเรื่อง Nostalgia คือความทรงจำในเยาว์วัยแสนสุข แล้วก็ Serenity คือความสุขสันติครับชีวาเลเจนด์จะเก็บทั้งงาน บทกวี ดนตรีและศิลปะครับก็มีคนมาเยี่ยมเราเยอะครับเป็นนักดนตรีมานักร้องมานะครับ คุณโจอี้นะครับซึ่งนักร้องเพลงคันทรีที่ยอดเยี่ยมของประเทศก็มาแล้วนะครับคุณดาวใจก็มาแล้วนะครับและหลายท่านก็มาที่นี่นะครับ สำหรับวันนี้เนี่ย สาระรู้ผมเนี่ยผมกำลังจะมีเซเลบอีกท่านหนึ่งซึ่งผมให้ความนับถือมากนะครับ เซเลบท่านนี้เนี่ยเป็นคุณหมอครับเป็นแพทย์แผนไทยนะครับ ซึ่ง แนวคิดของชีวาเราเชื่อเรื่องการอยู่อย่างผสมผสานครับ เรามีทั้งแพทย์แผนปัจจุบันและแพทย์แผนไทย ทำงานร่วมกันแบบ synchronize เป็นสหแพทย์ครับเพื่ออะไรครับเพื่อที่จะมีอายุยืนเฉลี่ยหนึ่งร้อยปีให้ได้ครับ คุณหมอท่านนี้เนี่ย ว่ากันว่าเป็นแพทย์แผนไทย อันดับต้นๆของประเทศเลยครับแล้วท่านก็มีชื่อเสียงอย่างยิ่งเลยนะครับมีคลินิกหลายแห่งนะครับ ล่าสุดเนี่ยท่านเพิ่งไปเปิดคลินิกที่สวนนงนุชนะครับที่พัทยาครับ ท่านมาที่นี่มาเยี่ยมชม โครงการของผมนี่แหละครับ เดี๋ยวผมจะพาแฟนเนี่ย ไปเจอเซเลบท่านนี้นะครับ เซเลบท่านนี้จะเป็นกำลังสำคัญเลยที่ทำให้ เชียวเวช ศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูและชะลอวัยเนี่ย เติมเต็มนะครับอยู่ดีแล้ว กินดีแล้วต้องสุขภาพดีด้วยครับ ไปพบกับ แขกรับเชิญของผมวันนี้เลยครับว่าผมภูมิใจยิ่งเลยครับเชิญเลยครับ ท่านครับตอนนี้ผมอยู่กับคุณหมอภานุกรปริสุทธิคุณหมอครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับท่าน
คุณหมอภานุกรนี่ท่านก็เป็น แพทย์แผนไทยที่มีชื่อระดับประเทศนะครับข้างหน้าที่ผมหมอเห็นเนี่ยจะเป็น
แพทย์แผนไทย สระว่ายน้ำ
สระว่ายน้ำสำหรับวารีบำบัดนะครับ
อืม
ว่าบรรดาผู้สูงวัยเนี่ย บางทีเนี่ยเขาออกกำลังกายอะไรมากไม่ได้เขาต้องมาว่ายน้ำที่นี่
ใช่ครับ ใช่
นี่ในมุมมองคุณหมอนี่อาหาร มีส่วนสำคัญกับการรักษาสุขภาพยังไงครับ
อ่าจริงๆแล้วเนี่ยอาหารคือยา
เหรอฮะ
อาหารนี่คือยา ท่านจะเคยพบว่าคนที่อยู่บนโลกใบนี้
ฮะ
ตั้งแต่เกิดจนถึงอายุ แปดสิบ ปีหรือ เก้าสิบ ปี
ครับ
ไม่เคยเข้าโรงพยาบาลเลย อันนี้เราก็จะพบว่าเป็นจำนวนมากแล้วก็เยอะนะครับ
ใช่ ก็มีก็มี คนผู้สูงวัยคนแก่ตามบ้านนอกว่า
ครับ
ยายทำไมอายุยืนบอกยายกินข้าว
อ่า
กินน้ำพริก
ครับ
กินปลาแค่นั้นพอเหรอฮะ
ครับ จริงๆแล้วอาหารคือยา
อืม
อาหารร่างกายจะมีคุณสมบัติพิเศษที่สามารถที่จะปรับในเรื่องของอาหารการกินต่างๆได้
ครับ อืม
ถ้าเรากินอาหารที่มีคุณภาพที่ดี มีผัก มีผลไม้ มีหมูเนื้อไก่อะไรพร้อมนะครับ มีเนื้อสัตว์อย่างอย่างพบเนี่ยครับ
อืม
มันก็เท่ากับว่าเราได้อาหารครบห้าหมู่ พอการที่มีครบห้าหมู่ร่างกายจะมีการสร้างภูมิคุ้มกันโดยธรรมชาติ
อืม แล้ว อากาศนะครับที่นี่คุณบอยเห็นโอโซนอันดับเจ็ดของโลกที่นี่ครับ
คือในส่วนของที่นี่เนี่ย
อืม
ผมเคยรู้จักที่นี่มานานพอสมควรแล้ว
เหรอครับ
มากกว่า สามสิบ ปี
เขาใหญ่เนี่ยฮะ
ในเขาใหญ่บริเวณแถวนี้
อ๋อเหรอฮะ
คือเราอยากเห็นพื้นที่ที่มีบรรยากาศในการที่จะ
อ่า
มีการสร้างนะครับ ในการสร้างขึ้นมาแล้ว ที่สำคัญที่สุดก็คือความสูงของระดับน้ำทะเล
ครับ
เมื่อสักครู่ที่ผมถามว่า แปดร้อย เมตรเนี่ย
แปดเก้าร้อยเมตร
ถ้าตั้งแต่ สี่ร้อย เมตรขึ้นไป
ครับ
ถือว่าจะได้อากาศและความชื้นในความเหมาะสมของในระดับบรรยากาศ
อ๋อเหรอฮะ อ๋อความรู้ใหม่ผมเลยนะเนี่ย
อ่า คืออย่างผมเนี่ยเวลาที่ผมไปไหนขึ้นมาเนี่ยผมเนี่ยนะ
ฮะ
ผมจะมีเครื่องวัดระดับความสูง ทั่วประเทศ
<laughs> ขนาดนั้นเลยฮะ
ผมจะรู้เลยครับว่าพื้นพื้นล่างของเชียงใหม่เนี่ยนะครับ
เออ อืม
ประมาณ สามร้อย เศษๆ
แต่ที่เขาใหญ่นี่พื้นราบ
นะฮะ
แปดเก้าร้อยเมตรนะครับตอนนี้
ครับ เพราะว่าเขาใหญ่เนี่ยพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยของปากช่องเนี่ยจะเป็นจุดที่สูงสุดในบริเวณของพื้นที่ของทางนครราชสีมาเนี่ยทั้งหมดและภาคอีสานเองด้วยเนี่ยเลยออกไปนี่ก็ไม่สูง
อืมอืม ทั้งอาหารอากาศอารมณ์ ออกกำลังกายอายุรเวท แล้วก็อยู่อาศัยหกอที่นี่ครบ
อากาศสำคัญมากอาจารย์
แล้วครับ
อากาศในในระดับความสูงแบบนี้เราจะได้อากาศอย่างเราบอกว่าออโซนไอ้คำว่าออโซนที่มีอยู่นั่นหมายความว่ามันผลิตอากาศที่มีคุณสมบัติที่มีออกซิเจนที่มีความสมบูรณ์
ครับ
พอออกซิเจนที่ดีได้คนที่ได้รับขึ้นไปเนี่ยสุขภาพเขาจะดีและแข็งแรง
แล้วแล้วการการอบสมุนไพรนี่ช่วยไหมครับ
อบสมุนไพรก็เป็นส่วนหนึ่งแต่สำคัญก็ต้องใช้สมุนไพรอะไร
เดี๋ยว ครับเดี๋ยวผมพาคุณหมอเดินชมห้องอบสมุนไพรตรงนี้ครับ
อ่าใช้อะไรนะครับอ่าครับผม
ซึ่ง นี่ผมเดินตาม theory ทฤษฎีนะครับว่า
ครับ
มีทั้งแพทย์แผนปัจจุบันแพทย์แผนไทยนะครับตรงนี้ครับแพทย์แผนปัจจุบันแผนไทยนะฮะ
ครับ ครับ
แล้วก็ห้องอบสมุนไพรครับเดี๋ยวเชิญเลยครับ
ครับ ฮะ ได้ครับผม
การอบสมุนไพรเนี่ยถ้าได้สมุนไพรที่ถูกต้องจะช่วยทำอะไรได้บ้างครับ
อ่าในเรื่องการอบสมุนไพรเนี่ย อันดับแรกเลยเนี่ย ส่วนใหญ่ที่เขามีการตั้งในการอบขึ้นมาเนี่ย
ครับ
เพื่อให้เลือดลมมันเดินดีขึ้น
อืม อืม
นะครับ สมุนไพรบางชนิดถ้าเราหายใจสูดเข้าไป ก็จะช่วยทำให้ปอดทำงานดีขึ้น
อืม อืม
เหมือนล้างและทำความสะอาดปอดไปด้วยในตัว
อ๋อครับครับ
และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ เวลาที่เราได้กลิ่นของสมุนไพรที่หอมเข้าไป พอเข้าไปที่ปอดเลือดจะมีการล้าง แลกเปลี่ยนออกซิเจน
โอ
ออกซิเจน้ตรงนั้นก็จะมีสมุนไพรไปก็จะช่วยดูแลนะครับ แต่ว่าในเวลาในการทำทุกอย่างขอให้เกิดความเหมาะสมกี่นาที
อืม เดี๋ยวผมพา
กี่เท่าไหร่อย่างไรนะครับอ่า
เชิญวันดูข้างในห้องในครับเชิญครับ
ครับ
นี่ห้องอบสมุนไพรครับ ซ้ายมือผมนี่คือบริเวณเรียกว่า วารีบำบัดแล้วแพทย์แผนไทยมีเรื่องวารีบำบัดไหมฮะ
อ่าเรื่องวารีบำบัดเนี่ยเรามีทำอยู่แต่ในลักษณะของการแพทย์แผนไทยเนี่ยอาจจะไม่ได้มีการเจาะจงในเรื่องของลักษณะของโบราณแต่การที่ทำวารีบำบัดนั่นหมายความว่าในเรื่องของสุขภาพเรื่องเอ็นกล้ามเนื้อการเดินในน้ำเนี่ยเหมือนการออกกำลังกาย
ครับ การเดิน พยุงพยุง
แต่ว่ามันมีความหนืดของน้ำเข้ามาช่วย
อืมอืม อืม
ทำให้ถือว่าเป็นการออกกำลังกายซึ่งเราต้องออกแรงการเดินมากกว่าปกติ
ครับ
อันนี้ก็ถือเป็นลักษณะของวารีบำบัดได้
ผมผมชื่นใจมากมีภาพของคนที่เนี่ยครับที่มาซื้อที่เนี่ยครับ
อ่า ครับ
พาคุณแม่อายุแปดสิบ
ครับ
มาเดินว่ายน้ำผมชื่นใจมากเลยเขารถเข็นคุณแม่ก็เดินเนี่ยคุณหมอเห็นมีบันไดลงไหมฮะ
ครับ ครับ
แล้วน้ำที่นี่ก็ถูกต้องตามหลักเรื่องการแพทย์เลย
ครับ
แค่สะดือเอง
ครับ
ไงก็เดิน
ใช่สำคัญที่สุดคือการการเดินนี่ใช้ได้
นะฮะว่ายนะฮะ เชิญคุณหมอไปดูห้องนวดนะครับเชิญ
ครับ
ก็ถูกต้องตามหลักทฤษฎีทุกอย่าง
ครับ
นะฮะครับนี่ก็เป็นหนึ่งในหัวใจของแพทย์แผนไทย
ครับครับ
ที่ฤาษีดัดตนต่างๆเนี่ยที่วัดโพเนี่ยเห็นว่าตกทอดมาเป็นพันๆปีเลยครับหมอ
ใช่ครับ
แสดงว่าการนวดเป็นเป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งของแพทย์แผนไทยเลยไหม
อ่าแต่เราต้องแยกฮะเรื่องการนวดเนี่ยนะครับมีมีประเภทของการนวดนะครับการนวดมีนวดในเรื่องของเราที่เมื่อกี้ท่านพูดถึงฤาษีดัดตนอันนี้เป็นลักษณะของท่า
อืม อืม
นะครับเป็นของท่าในการฝึก
ครับ
ก็จะมีตำราให้ในการฝึกส่วนในการนวดเนี่ยจะมีสองลักษณะเรียกว่า
ครับ
นวดเพื่อการปวดเมื่อยทั่วไปเขาเรียกว่านวดเฉลยศักดิ์นะครับอาจจะมีหักแขนหักขาอะไรบ้างอย่างนั้น
อืม อ๋อได้อยู่ได้ มีเชยศักดิ์อาหาร
นะครับ
เชิญครับหมอครับห้องนี้เป็นห้อง โอ พี ดี ครับ
ครับผม
หมายถึงว่าเรื่องเวชระเบียนการเก็บประวัติของคนไข้ต่างๆเนี่ย
ครับ
เห็นคุณหมอว่าที่คลินิกคุณหมอนี่ต้องมีการเจาะเลือดเลยครับ
คือเราใช้แบบนี้ผมทำ
แพทย์แผนไทยต้องเจาะเลือดเลยครับผมถามเป็นความรู้นี่
จริงๆแพทย์แผนไทยไม่มีการเจาะเลือดอันนี้ต้องเรียนครับเรียนตรงไปตรงมาแต่ผมพบปัญหาค่อนข้างเยอะว่าเวลาเรารักษาไปสมมุติว่าเขาบอกเขาตับอักเสบเราจะรู้ได้ยังไงว่าเขามีตับอักเสบสักเท่าไหร่แต่ถ้าเขามีผลเลือดจากโรงพยาบาลถือมาจะพบว่า
แต่คนคุณหมอมี ครับ อืม อืม
เอส จี โอ ที ห้ามเกินสามสิบห้าเขาเป็นแปดสิบเรารู้แล้วว่าอันนี้คือปัญหาที่เขาเป็น
อืม อืม อืม
แต่พอจากนั้นมาเราก็ใช้ใบจากที่โรงพยาบาลมาได้เลยในข้อที่หนึ่ง
ผมคุยกับคุณหมอนอกรอบนะว่าคุณหมอเจาะเลือดในละเอียดมากเลยกี่รายการนะฮะ
นะฮะ อ่าสามสิบสามรายการใหญ่
สามรายการ
ครับในนั้นจะมีย่อยๆอีกอ่าก็แล้วแต่แต่ละที่คุณหมอแล้วแต่ว่าสั่งแต่ว่าที่เราตรวจแบบนี้เรียกว่าเป็นเราไม่ได้ตรวจเองเราสั่งให้ทางแลบทางตรวจก็คือเราจะเรียนให้ทาง
ผม
ผู้ป่วยได้ทราบว่าถ้าเกิดท่านมีบอกว่าเป็นมะเร็ง
อืม
นะครับไม่รู้ว่ามะเร็งอยู่ที่ไหนบ้าง
อืม
ท่านต้องตรวจเต็มโปรแกรมอย่างคนที่เป็นไวรัสตับอักเสบบีไวรัสซีทาลัสซีเมียโรคพุ่มพวงหรือมะเร็งที่ไหนก็ตามหรือเป็นโรค
อืม อืม อืม
เอช ไอ วี
ครับ
คนกลุ่มนี้เชื้อมันสามารถวิ่งไปไหนก็ได้ในร่างกาย
อื ม
ฉะนั้นเขาควรที่จะตรวจเต็มโปรแกรม
จำเป็นต้องตรวจ เต็มโปรแกรมก่อน
คือเราก็จะเขียนทำโปรแกรมไว้แล้วเราก็จะแนะนำว่าอันเนี้ยไปตรวจที่ไหนก็ได้
ผมเชิญตรงนี้ห้องห้องนี้เป็นนี่เริ่มห้องตรวจแล้วในห้องตรวจ
อ่าไปตรวจที่ไหนก็ได้
หมอครับนี่ก็เป็นส่วนเล็กๆส่วนหนึ่งของเชียวเวชนะครับ
ครับ
ในในในส่วนของแพทย์แผนไทย แต่จริงๆอีกทางด้านหนึ่งเนี่ยเป็นแพทย์แผนปัจจุบัน
ครับ
ขอชื่นชมอาจารย์เชี่ยว แล้วก็ขอชื่นชมโปรเจกต์นี้นะครับ ว่าเป็นสิ่งซึ่งเป็นต้นแบบอันหนึ่งนะครับ ที่ในการที่จะพัฒนาที่อยู่อาศัย หรือการฟื้นฟูสุขภาพการดูแลสุขภาพของของผู้สูงวัย ซึ่งถ้าเกิดเรามาอยู่เนี่ย มาพักผ่อนมาฟื้นฟูสภาพจิตใจร่างกายที่นี่เนี่ยนะครับ ก็ครบเครื่องเลยล่ะนะครับ ไม่ว่าจะ ธรรมชาติซึ่ง คีบไว้เป็นอย่างดีนะครับ ต้นไม้นี่ใหญ่หมดเลยนะครับ เมื่อเช้าตื่นมาก็ เสียงไก่เสียงนกดังลั่นไปหมดเลยทำให้มีความสุขมาก คอนเซปต์ของชีวเวชแล้วก็ชีวแซงนะครับ ซึ่งเป็นสองส่วนนั้นมารวมกันนะครับ ก็จะเป็นการดูแล ผู้สูงวัยนะครับ ในเรื่องของ Healthy และของ Wellness ไปพร้อมๆกัน สมบูรณ์ครับ
เราต้องดูแลรักษาตัวเองตั้งแต่เวลานี้ คิดถึงอากาศที่ดี อารมณ์ที่ดี อาหารที่ถูกต้อง อันดับหนึ่งคนเรามีชีวิตคือหายใจแต่เราไม่ได้ซื้อไง ออกซิเจนเราไม่ได้ซื้อเราเลยไม่รู้คุณค่า บางคนไอมันเกิดภูมิแพ้ไม่รู้ตัวนะครับ ที่แท้พื้นฐานมันมาจากนี่แหละ เลือดขาดออกซิเจนที่ดีหรือว่ามันมีอาการปนเปื้อน แต่ร่างกายมันไม่ได้แสดงออกทันที มันจะค่อยๆเกิดการเจ็บป่วยสะสมไปเรื่อยๆ สอง อาหารใช่ไหมครับ อาหารก็ต้องเป็นอาหารที่ดีที่ทุกวันนี้คนเริ่มหันมาออร์แกนิก เขาเริ่มเห็นคุณค่าอาหารที่ปลอดสารพิษ และก็การออกกำลังกาย อารมณ์ต้องสร้างพลังบวก สร้างอารมณ์ที่สร้างสรรค์ เรื่องลบเรื่องร้ายพยายามอย่าไปคิดถึงมัน เอากลับคืนมาไม่ได้ อย่าไปเศร้าโศกเสียใจกับมัน
ร่วมฉลองความสำเร็จของชีวาแซงจูรี่เขาใหญ่ พร้อมเปิดเฟสใหม่ คอนโดรักสุขภาพเพื่อที่อยู่อาศัยและการลงทุน มอบสิทธิพิเศษจากราคาปกติยูนิตละ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาท จองด่วนวันนี้เพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น การเดินทางสะดวกสบายจากกรุงเทพเพียง สี่สิบห้า นาที โดยรถไฟความเร็วสูง หรือโดยรถยนต์บนถนนมอเตอร์เวย์เพียงหนึ่งชั่วโมงครึ่ง มีระบบนิเวศที่สมบูรณ์ พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน สอบถามรายละเอียดโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง แปด สาม สอง สาม ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด เจ็ด เก้า เก้า สอง
ผมเพิ่งไป ผ่าตัดหัวใจมา ก็อยากหาสถานที่ สำหรับพักผ่อน คุณหมอแนะนำครับว่าควรจะ ไปพักผ่อนในต่างจังหวัด
สถานที่เนี่ยคิดว่าคอนโดเนี่ยจะเล็กๆจะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะปรากฏว่าเนื้อที่ใช้สอยอะไรครบสมบูรณ์แล้วก็โปร่งโล่งเหมือนกับบ้านอยู่กลางสวน
ต้องขอชื่นชมอาจารย์เชี่ยวค่ะ ที่ทำโครงการดีๆนี้ออกมาให้ทุกคนค่ะ
ลงทุนกับอสังหาเพิ่มพูนมูลค่ากับชีวาแซงจูรี่เขาใหญ่ คอนโดรักสุขภาพท่ามกลางธรรมชาติ โอโซนอันดับเจ็ดของโลก